อ่าสวัสดีครับผมก็อยู่กับ Mazda สาม นะครับ ตัวท็อป สองพันสิบแปด เอ๊ะ อันนี้ปี สองพันสิบเก้า หรือ สิบแปด นะครับพี่ สิบเก้า เนาะ ก็มาใส่ตัว Apple CarPlay นะครับ แล้วก็เพิ่มตัว CarPlay Touch นะครับ ของบริษัทพี่เป้ Airless นะครับ ตัวนี้ นี่ ก็ อุ้ย <laughs> นี่นะครับ ก็เวลาใช้งานนะครับ ก็แค่แชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้เจ้าตัวกล่องตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีพวกแผนที่มีเอ่อ Google Map YouTube นะครับ จุก Netflix นะครับ อ่า ทีวีออนไลน์ เดี๋ยวเราลองเล่นดู อ่า ช่องวัน ก็มือถือไม่ต้องเสียบเลยนะครับ เสียบกับเจ้ากล่องตัวนี้เข้าไปแทน
ลองนึกดูนะเมื่อไปในที่ที่คนเบียดเสียดอะคน
อ่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งภาพมันจะชัดมากเลย เดี๋ยวดูนะ อันนี้มันยัง buffer อยู่
มีการเว้นระยะทางสังคมนะโควิดมาใครเดินมาที่แบบ น่ากลัวกลัวหมดเลย เอามาดูนะกลัวโรคติดต่อมีหรือไม่มี
อ่า เนี่ย คมกิ๊บเลยคราวนี้ ชัด
ก็เห็นว่ามา
เนี่ย ชัดเป๊ะเลย แรกๆมันก็จะแบบ buffer นิดนึงก่อน อ่า เดี๋ยวพี่กุ๊กเหยียบเบรกให้หน่อยครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยครับ กล้องก็ติดปกติ อ่า แล้วก็กลับมาเล่นต่อนะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะขี้เกียจ search นะครับ เราก็เปิดจากมือถือได้เลย อย่างพี่กุ๊กเปิดที่ YouTube ครับ ไปที่ YouTube อ่า แล้วก็กดตัวนี้ อ่า แล้วก็นั่นแหละครับ เลือก Happy Cast
อืมไม่ใช่
อ่า เอาใหม่ อ่า ครับผม ใช่ AirPlay แล้วก็ Happy อ่า ภาพมันก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเรา search จากมือถือแล้วเราก็ยิงขึ้นไป มันก็จะง่ายๆประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็เอ่ออยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทพร้อมติดตั้งนะครับ ตัวนี้แชร์ไอตัวเนี้ยจะได้แต่ iPhone นะ ถ้าเป็น Android ก็ ก็ใช้เล่นแอปจากข้างนอกเอา อ่า เล่นแอปจากข้างนอกพวกอย่างเงี้ย เล่นเอาได้เลย จิ้มได้เลยนะครับ โอเค